บทเพลงค้างคาวกินกล้วยนะคะ เป็นบทเพลงไทยเดิมที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยค่ะ น้องๆหลายคนก็คงจะรู้จักกันดี แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็คงจะรู้จักกันดีมากขึ้นไปอีกค่ะ บทเพลงค้างคาวกินกล้วยนะคะสำหรับในดรุณดุริยางค์เล่มสองนะคะ จะเป็นบทเพลงที่นำมาเต็มท่อนนะคะ คือทั้งหมด สาม ท่อนด้วยกันเป็นบทเพลงฉบับเต็มนะคะ ซึ่งก็จะมีความยากในระดับชั้นกลางนะคะ ส่วนค้างคาวกินกล้วยในฉบับดรุณดุริยางค์เล่มสามเป็นในแบบที่น้องๆคุณหนูๆนะคะ ที่เริ่มเรียนใหม่ๆเนี่ยก็เล่นได้นะคะ โดยการที่ตัดมาแค่เพียงท่อนเดียวนะคะ คือท่อนหนึ่งซึ่งจะมีชื่อเสียงมากที่สุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในโน้ตนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขียนว่า lively ก็คือมีความสุขสนุกสนานนะคะ ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็จะเป็นตัวขาวเท่ากับ เจ็ดสิบ ก็คือเป็นการกำหนดความเร็วของเพลงนะคะ น้องๆสามารถเปิดเมโทรนอมตามได้นะคะที่ เจ็ดสิบ แล้วก็ เดินเป็นแบบมือซ้ายนะคะที่เป็นตัวขาวนะคะ ในลักษณะจังหวะแบบนี้ นะคะ ตอนนี้บทเพลงเราจะเน้นในเรื่องของการเล่นเป็นฟอร์เต้ก็คือเสียงดังเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ออกเสียงบนเปียโนอย่างชัดเจนนะคะ เราลองมาเล่นกันนะคะ น้องๆทุกคนนะคะ พยายามออกเสียงและออกแรงให้นิ้วโค้งนะคะ บนเปียโน แล้วก็เล่นด้วยความชัดเจนนะคะ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะคะ อย่าลืมนับจังหวะด้วยนะคะ